สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับผมใน Boxing League นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการต่อสู้ในรูปแบบของผมนะฮะนั่นก็คือการทำคอมโบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงวิธีการแก้ทางด้วยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่อาจจะทำคอมโบแบบผมไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าการที่เราจะทำคอมโบได้นั้นมันจะต้องทำการปลดล็อก skill ด้วยนะครับผมก็คือคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องมีเลเวลสูงประมาณหนึ่งนะครับผมสัก 30 up นะครับก็จะสามารถทำคอมโบแบบที่ผมสอนในคลิปวิดีโอนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับนะคุณผู้ชมปลดล็อก skill แล้วหรือยังก็มาดูตรงนี้นะครับ skill shop นะครับผมนะกด E นะครับแล้วก็ไล่ดูครับคือ skill เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผมนะเราสามารถไล่ดูได้นะครับผมว่า skill ไหนมันใช้ยังไงอะไรแบบไหนนะฮะเนี่ยฮะเขามีเขียนกำกับบอกไว้นะครับผมนะเอาละครับผมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการทำคอมโบต่อเนื่องเนี่ยมี skill ไหนบ้างอะไรแบบไหนนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากพร้อมกันแล้วครับเชิญรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผมมาครับผมคุณผู้ชมมาสำหรับคอมโบต่อเนื่องก็มีทั้งหมด4 skill ด้วยกันนะครับผมที่ผมจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมดูณคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเลเวลผมเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะฮะมันยังไม่ได้สูงมากนะครับผมแล้วก็มีน้องมาโลโตมาเป็นคู่ซ้อมให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน้องเนี่ย50 กว่านะครับยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถทำคอมโบ skill ได้หลากหลายมากเท่านั้นนะฮะ สำหรับคอมโบแรกนะครับผมเป็น skill R และ E นะครับอ่ะดูนะครับคุณผู้ชมฮะเราล่อเขาไปติดมุมแบบนี้พอเขาติดมุมแล้วเราไปใกล้ๆนะครับผม R ที่ไปแล้ว uppercut แบบนี้ฮะนี่ฮะ R ตามด้วย E นะครับผมสร้างความเสียหายพอประมาณเลยคุณผู้ชมฮะสำหรับ skill นี้พอเราถีบไปแล้วเนี่ยเขาโดนเชือกเนี่ยเขาจะตั้งการ์ดกันไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะสำหรับคอมโบที่2นะครับผมอันนี้จะแรงขึ้นมาหน่อยแต่อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะต้องเน้นความแม่นเป็นหลักนะฮะเขาอาจจะหลบได้คุณผู้ชมดูนะครับผม R ตามด้วย C นะฮะคอมโบที่2 R ไปปั๊บแล้วก็ C แบบนี้ฮะคือ skill C อ่ะมันช้าคุณผู้ชมเขาอาจจะ dash หลบได้คุณผู้ชมต้องอาจจะพึ่งนวมครับผมนวมที่มี speed เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมนะคอมโบที่3ครับผมคุณผู้ชมฮะอันนี้ชุดใหญ่ผมบอกเลยว่าโดนจังๆนี่คือร่วงนะครับผมนะ R ตามด้วย FR นะครับผมดูนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเลเวลสักประมาณ30จึงจะทำคอมโบนี้ได้ประมาณ28ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะดูนะฮะ R ปั๊บ F R ปังแบบนี้เลยครับสำหรับคอมโบที่4ครับผมคุณผู้ชมฮะถัดมานะฮะอ่ะเดี๋ยวฆ่าน้องให้ตายก่อนนะฮะโอเค R ไปฮะ F R แบบนี้ปั้งแล้วก็ C ตุ้มนี่ครับเลือดเหลือ9ครับผมนะฮะเมื่อสักครู่นี้จากเลือดเต็มหลอดครับผมคุณผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวฆ่าน้องก่อน เริ่ม รอบใหม่นะฮะ combo ถัดไปฮะ combo ที่5นะครับนะอันนี้ยากหน่อยคุณผู้ชมฮะ combo ที่5เนี่ยมันจะต้องเน้นการ dash เป็นหลักนะครับผมนะถ้าใครเล่นในมือถือจะทำง่ายหน่อยนะฮะสำหรับ combo นี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบเนี้ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากนะฮะพอเรา dash ไปมันอาจจะไม่โดนนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นแบบนี้จะดีกว่านะครับเป็นหน้าจอแบบนี้แล้วก็เปิด shift lock นะครับผมจะง่ายกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเนาะนะครับผม นี่ครับผม ชุดเดียวฮะ กะโหลกล้าวกันเลยทีเดียวเชียวครับผมสำหรับ combo นี้นะครับนะก็มีทั้งหมด5 combo ด้วยกันนะครับผมนะเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นคลิปผมบอกว่ากี่ combo นะผมก็ลืม <laughs> 4 ใช่ไหมนะฮะอ่ะ5 combo นะครับคุณผู้ชมฮะถัดไปนะครับเป็นวิธีการแก้ทางนะครับผมมันก็มีหลากหลายด้วยกันนะสำหรับวิธีการแก้ทางนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ หากกรณีที่เราถูกศัตรู skill มานะครับเราจะ skill ไหนสวนกลับไปได้บ้างนะครับผมก็มีทั้งหมด7ท่าด้วยกันนะครับที่ผมนำมาให้กับคุณผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาแค่7ท่าเบาๆไปก่อนนะครับนะสำหรับท่าแรกนะครับหากกรณีที่ถูกคู่ต่อสู้ นี่ครับผมนะหมัดสายฟ้ามาเราอัปเปอร์คัตสวนไปได้เลยนะครับสร้างความเสียหายจำนวนมากเลยครับผมนะ สำหรับท่าที่2นะครับคุณผู้ชมฮะเป็นท่าจับนั่นเองครับผมหากกรณีที่ถูกคู่ต่อสู้พยายามจะถีบเรานะฮะดูนะฮะเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับผมนี่ครับปั๊บ ปั๊บ ตุ้มโคตรแรงครับผมคือคู่ต่อสู้เนี่ยลงไปนอนเลยนะฮะเรารอจังหวะที่จะเข้าไปซ้ำก็ได้นะครับผมนะโอเคครับสำหรับท่าที่3นะครับคุณผู้ชมฮะ เป็นท่าหมัดสายฟ้าสวนครับผมนี่ครับเวลาเขาทุบมาไม่โดนเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าทุบเนี่ยมันช้าแต่ว่าคุณผู้ชมต้องดูจังหวะด้วยนะถ้าเขายังทุบไม่เสร็จแล้วเราเข้าไปใกล้ๆอาจจะโดน damage ได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับท่าที่4นะครับคุณผู้ชมฮะเป็นหมัดสายฟ้าสวนเหมือนเดิมนะครับผมนะเวลาเขาเตะหมุนไม่โดนเนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมต้องหาจังหวะเข้าไปด้านหลังแบบนี้แล้วก็นี่ครับผมนะเดี๋ยวผมจัดการน้องให้หลับก่อนดีกว่าจะได้เป็นการรีเลือดด้วยโอเค ท่าที่5ครับผมคุณผู้ชมฮะก็คืออัปเปอร์คัตสวนนั่นเองครับผมเวลาเขาพยายามจะจับเราทุ่มนะครับนะคุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะเวลาเขาจะล็อกเราทุ่มเนี่ยพอเขาเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบพยายามจะล็อกเนี่ยเรา E อัปเปอร์คัตสวนไปได้เลยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้เวลาเขาพยายามจะจับเรานะฮะ ปั้ง เอา <laughs> ต่างคนต่าง skill นะครับผมนะเพราะว่าคุณผู้ชมจะจับทุ่มใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยนะครับผมแล้วเราก็อัปเปอร์คัตสวนไปได้เลยนะครับนะสำหรับท่าที่6ครับผมคุณผู้ชมฮะเป็นท่าถีบสวนครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับมันจะขึ้นเคาน์เตอร์มาแบบเมื่อสักครู่นี้เวลาเขาหมัดสายฟ้ามานะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าหมัดสายฟ้าเนี่ยมันเร็วก็จริงแต่ว่าท่าตัว R นะครับผมนั่นก็คือท่าถีบเนี่ยมันเร็วกว่านะสามารถสวนได้นะครับผมและหากกรณีที่เราสวนเขาเข้ามุมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับมันสามารถทำคอมโบต่อเนื่องสวนกลับไปได้เลยนะครับผมสำหรับท่าสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคเดี๋ยวรี HP ผมแป๊บหนึ่งนะ โอเคดูนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนกันละกันถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้น้องทำให้ดูนะท่านี้มันจะยากหน่อยนะครับพยายามสไลด์เดี๋ยวเปิด shift lock แป๊บหนึ่งต้องใช้ shift lock ช่วยนะฮะสไลด์ไปปั๊บ เนี่ยฮะ เราจะโดนเขาอัปเปอร์คัตสวนแล้วตัวเราจะหมุนมาแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับนะหากคู่ต่อสู้เนี่ยพยายามจะสไลด์เข้ามาแยบเราเนี่ยเราอัปเปอร์คัตสวนได้นะครับแต่ต้องแม่นๆนะทางที่ดีควรเปิด shift lock นะครับผมสำหรับใครที่เล่นใน PC นะครับเพราะว่ามันกะจังหวะค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเป็นในมือถือนะครับผมนะอาจจะง่ายกว่านะครับหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะวิธีแก้ทางคู่ต่อสู้กับการทำคอมโบต่อเนื่องนะครับผมเอาไปแบบคร่าวๆก่อนนะครับผมมีมาทั้งหมด7ท่านะครับสำหรับวิธีการแก้ทางนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการทำคอมโบต่อเนื่องรวมไปถึงวิธีแก้ทางนะครับนะก็ต้องบอกเลยนะฮะอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็ต้องมีการฝึกฝนกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับนะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย